ก็เอาให้นี่ไงครับ กล้องไหนดีฮะ ได้ทุกกล้องได้เลยครับ พร้อมครับ มาครับ
ครับ ก็สดชื่นครับ ถามถามยัง
ถามแล้วไงเป็นไงบ้าง
โอเค
สดชื่น
สดชื่น อากาศดีมากครับ
ครับ
อากาศเย็นครับ
มาจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอะครับ ฟ้าเปิดนะ
เย็นมากนะ
ฟ้าเปิดแต่ว่ามันก็ทำให้อากาศค่อนข้างอบอุ่นแหละ แต่ว่าด้วยบรรยากาศของกองเราก็อบอุ่นกันอยู่แล้วเนาะก็แต่ว่าจริงๆก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาบวงสรวงที่นี่ด้วย ก็
ครั้งแรกของครั้งแรกของโน่เหมือนกันครับ
อ่าที่นี่ใช่ไหมอ่าครับ
สองคนนี้นี่คือมาเจอกันเรื่องนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เป็นเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันอ่าได้ร่วมงานด้วยกัน
แต่ว่า รู้จักกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ช่วงนี้ก็มีผ่านๆร่วมงานกันบ้างใช่ผ่านๆไม่ค่อยได้รู้จักหรอกครับ
ผ่านๆเลยครับ ผ่านๆหรอ
แต่เห็นว่าได้ไปเวิร์กช็อปกันมาหลายรอบแล้ว
<laughs> ครับ
ครับ
บ้างความสนุก
ไงบ้างครับ
ก็สนุกนะครับ
ความสนุกสนุก
คุยกับแพน
เอ่อถูกแล้วถูกแล้ว
คุยกับแพนเหมือนคุยกับ คุยกับน้องอะไร
อ้าว
เป็นน้องวะอายุเท่าไหร่
น้องอายุเท่ากันจริงๆแล้ว
อ๋อ
อ่อนเดือนกว่านิดเดียวครับ
รู้สึกเหมือนรู้สนิทกันมานานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งๆที่เจอกันไม่ถึงปีเนาะ
ใช่ก็บรรยากาศก็สนุกสนุกดีครับ จริง ๆ เป็นก่อนที่เราจะได้รับเลือกเป็น character อะไรใด ๆ เนี่ยครับ ก็ได้ลองเล่นหลาย character มาก แล้วก็ได้เวิร์กช็อปในได้หลาย ๆ วิธีตั้งแต่ basic การแสดงเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้จนสุดท้ายเนี่ยก็รู้สึกว่า เออ เราเข้าใจในตัว character จริง ๆ แล้วก็
ครับ
ตอนนี้ก็คือรู้สึกพร้อมที่จะไปลุยงานแล้วฮะใช่
ความขึ้นเขาหรือเปล่า
ใช่พอพอขึ้นเขาแล้ว เตรียมสนุกเอาไม่ใช่ ประกาศประกาศ
โอเคอ่าโน่อันนี้ก็คือเป็นรับบทเป็นพี่ชายพี่โอมใช่ไหมคะทำยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อย่างอย่างแรกนะครับเล่นกับโอมคือโอมเก่งมากหล่อมาก ก็เลย ก็ต้องเรียนรู้จากเขามาสมควรครับ
อืม
ก็เป็นเล่นเป็นพี่เรน ปีสี่เป็นคนที่รักน้องรักครอบครัวมากครับอ่าเป็นเป็นคนเปิดเผยแล้วก็คนรอบข้างอาจจะรักจะชื่นชมอยู่ตลอดครับ เป็นเป็นกัปตันทีมรักบี้ด้วย
อ่าแล้วฝั่งพี่แพนคะในเรื่องคือ
ดีกรีดีมากเลยอะ
ดีมาก
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะเออ เราเลยสู้หน่อย ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พายุด้วยครับ อ่าเพราะ
นี่เราก็เป็นยูโดนี่
อ่าเป็นเป็นเทควันโดเป็นเทควันโดแล้ว
เออเปลี่ยนละโอเค
ใช่ใช่ใช่ก็คือเป็นคือเรื่องนี้อย่างที่บอกไปคือเรามีทั้งโรแมนติกดราม่าเรื่องราวความรักเรื่องราวของเพื่อน friendship หลายๆอย่างก็ยังมีกีฬาด้วย อันนี้ก็รักบี้ของผมก็จะเป็นเทควันโดใช่ไหมฮะแล้วก็ คือตัวผมเนี่ยเป็นจริงๆอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่า ด้วยฐานะคือพ่อเราเป็น butler ในบ้านคือตระกูลวรรณวรรณกูลนะครับก็ เราก็โตมาในฐานะที่เหมือนเป็นลูกของ butler
อืม
แต่ว่าก็โตมาพร้อมๆกันอายุเท่าเท่าอายุเท่ากันเนี่ยแหละก็เลยเหมือนเป็นเพื่อนเป็นคนดูแลเป็นคนคอยช่วยเหลือเป็นผู้ติดตามอะไรอย่างงี้ไม่ถึงกับบอดี้การ์ดหรอกใช่เพราะถ้าบอดี้การ์ดคนก็จะคิดแบบ
บอดี้การ์ด
อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่
ก็ขนาด
แสดงว่าฝั่งนี้คือหล่อรวยใช่ไหมคะพี่โอมกับโน่
หล่อรวยครับอันนี้น่าน่าสงสารน่าเห็นใจ
แต่แต่ก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้อยากให้เขามาดูแลขนาดนั้นนะครับ
ใช่ฮะ
นี่ก็แบบ ดูแลแบบเกินไป
ใช่ <laughs> คือเออเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่เรียกว่าไงห่วงค่อนข้างหน้าที่ของเราเป็นการดูแลคนในบ้านก็เลยกลายเป็นว่าเราค่อนข้างมีนิสัยที่ห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองเวลาคิดคิดอะไรก็จะคิดถึงคนอื่นก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คืออันนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของผมด้วย
ถูกปลูกฝัง
แล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่าได้เรียนรู้เยอะเลยฮะจากพี่โด่งเองพี่นิวด้วย การเขียนบทการความลึกซึ้งของตัวละครอะไรเงี้ยครับเราค้นหาไปด้วยกันไปพร้อมกันแล้วก็มีเรียกว่ามีอาจารย์อาจารย์เป็นพี่ฟุกเออเราเคยได้เคยได้เคยได้เจอกันผ่านๆตอนเล่นอ่าไวแสบสแลกขาดครับโครงการสองอะไรอย่างเงี้ยพอได้ร่วมงานกันได้พูดคุยกันก็แบบเออเขาค่อนข้างประสบการณ์โชคโชนนะในด้านซีรีส์วายหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ฮะ
แล้วเป็นไงบ้างคะสำหรับคู่จิ้น
โหคู่เขาก็มาแรงอยู่แล้วอ่ะ
เนี่ยเขาพายเรืออยู่ครับ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะพายตามแต่ไม่รู้จะ <laughs> พายได้หรือเปล่า
ผมไม่รู้จะขึ้นตรงไหน
เป็นไงบ้างเคมีสองคนในสายตาเราบอกแฟนหน่อยสิว่าเนี่ยเคมีเลย
<laughs> อ๋อเป็นไงครับเป็นไง
อ่าบอกเลย รู้สึกเขา <laughs> พูดได้ไหม
พูดได้ไหมคืออะไร เขินแล้ว
ก็ดีแบบเขาดูเป็นแบบ สนิทกันมากครับ อืมให้แพนพูดแล้วกัน
ก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นการแสดงอ่ะ
แพนน่าจะคุยกับเขาเยอะกว่า
เขาก็แสดงได้เก่งมากเลยนะจนทุกคนก็คือบอกเลยว่าชิปกันใช่ไหมแล้วก็เชื่อเลยว่าทั้งภายในในจอนอกจอเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันค่อนข้างลึกซึ้งอะไรอย่างนี้ใช่
ขนาดนั้นเลย
ใช่คือพูดง่ายๆก็คือฟินนะครับไม่ว่าจะนอกจอหรือในจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าจริงๆคือ
อ่าเห็นยางเห็นยางพายเรืออยู่นะ
อยู่ไหนละเออแต่ว่าคือเขาก็มีความแบบ จริงๆก็มีความเป็นเพื่อนร่วมงานกันที่ค่อนข้างดีด้วยเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักแสดงหลายๆคนไม่ไม่ใช่ในซีรีส์วายด้วยซ้ำครับไปซีรีส์หรือละครหรืออะไรใดๆนะเราก็ต้อง
ครับ โอ้ยนี่เขา
ต้องต้องต้องร่วม
เนี่ยอาจารย์ผมเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
ทั้งเรื่องภาษาเรื่องการแสดง
ความคิดคู่เราบ้าง
อ่าความจิ้นเหรอครับมีไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ เราขอขออุบไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้จริง ๆ มันมีมันมี
มันมีพลิกล็อกหลายอย่าง
การ cross มันมีการ cross กันมีการข้ามไปข้ามมาของตัวละครและเรื่องราวมาก อันนี้เป็นคนที่ดูแลแล้วก็อยู่ใกล้กันก็จริง แต่ก็อาจจะไม่แน่นะ จริงๆเราอาจจะเกลียดกัน
อาจจะเป็นศัตรูก็ได้อืม
ก็ได้ หรือเปล่าอันนี้ spoil หรือเปล่าไม่รู้ต้องไปต้องไปฝากติดตามกันนะ
อาจจะ อาจจะฆ่ากันตอน อาจจะฆ่ากันตอนจบก็ได้นะ
เออ
ค่ะคู่เราฝากให้แฟนๆติดตามคู่เราแล้ว
ครับฝากติดตามเรนกับพายุด้วยนะครับว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ฝากพวกเราทั้งนักแสดงทั้งเจ็ด เจ็ดคนครับ
ทุกคนทั้งเรื่องเลยละกันใช่เพราะว่า
เอ่อ ในเรื่อง
แน่น
Love at Night OhMySunShineNight ครับ จะ on air ทาง
ครับผม
เอ ไอ เอส Play
ครับ
ต้นปีหน้าครับ
ครับผมครับก็นั่นแหละครับอย่างที่โนบอกไปฝากเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนในกองนี้เลยนะครับ Love at Nine Love at Nine Oh My Sunshine Night นะครับผมก็ทุกคนเนี่ยทำการบ้านกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน แล้วก็ เรียกว่าเรามีความสุขกับการทำอ่ะแล้วหวังว่าคนพอ on ไปแล้วอ่ะทุกคนก็จะมีความสุขกับการดูพอๆกับเราหรือมากกว่าด้วยซ้ำฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ